สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกันนะคะ เมนูของเราวันนี้ง่ายมากจริงๆ เป็นเมนูที่ถ้าหากว่าเราซื้อวัตถุดิบมาทำเองเนี่ย มันจะถูกกว่าที่เราซื้อรับประทานแน่นอนนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นพายกรอบเนยน้ำตาลค่ะ โดยที่สูตรของเราจะเป็นสูตรที่เราใช้เป็นแป้งพายสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็หาซื้อวัตถุดิบได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันสะดวกมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพายกรอบเนยน้ำตาลของเราในวันนี้เนี่ยใช้อะไรเป็นวัตถุดิบบ้างนะคะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีแป้งพายค่ะ อันนี้เป็นแป้งพายสำเร็จรูป เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะ คือมันมีหลายขนาดมากๆเลย เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าเป็นแบบ ชิ้นใหญ่ๆเลยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ลองเลือกดูเอาตามที่สะดวกนะคะ แล้วก็มีเนยค่ะ เราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ ใครจะใช้เนยจืดก็ได้แล้วแต่สะดวก มากน้อยก็แล้วแต่จะใส่นะคะ เราไม่กำหนดอัตราส่วนนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะทำมากทำน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ วัตถุดิบมีสามอย่างนี้เท่านั้นเองนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาแป้งพาย แป้งพายของเราเนี่ยมา หั่นเป็นชิ้นๆกันก่อน หนึ่งแผ่นแบบนี้จะแบ่งเป็นกี่ชิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่นะ อย่างของเราอย่างวันนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็น หนึ่งแผ่นเป็นสี่ชิ้นแล้วกันนะคะ เนี่ยนะคะ ชิ้นหนึ่งก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ แบ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวแป้งพายของเราเนี่ยมาเรียงใส่ถาดเอาไว้ เนี่ยนะคะ ใส่ถาดที่เราจะเอาเข้าอบโดยที่เราไม่ต้องรองด้วยกระดาษไขเลยนะ เพราะว่าตัวแป้งพายสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะมีความมีไขมันเยอะอยู่แล้วนะ มันจะไม่ติดถาดนะคะ ไม่ติดภาชนะที่เราเอาไปอบนะ อันนี้ก็เดี๋ยว ตัดจนกว่าจะเต็มถาดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาพายชั้นของเราเนี่ยมาเรียงใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเนยกับน้ำตาลมาทาแล้วก็โรยกันค่ะ วิธีการนะคะเราก็จะเอาเนยเนี่ยที่มีความอ่อนตัวแล้วนะ ถ้าเป็นเนยแข็งมันจะเอามาป้ายกับตัว แปรงไม่ได้นะคะ ก็เอาเนยเนี่ยมา ป้ายแล้วก็ ปาดลงไปบนแป้งพายชั้นบนนะคะ ปาดให้ทั่วๆเลยนะ ทั่วๆชุ่มๆได้เลย หรือใครจะใช้เป็นเนยละลายก็ได้นะคะ แต่ถ้าเนยละลายเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะคิดว่า มันวุ่นวายไปหน่อยต้องเอาเนยไปละลายก่อน จริงๆวางเนยไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ย แล้วก็ รอจนเขาคลายตัวนะคะ แล้วก็เอามาปาดได้ละ ไม่ได้ยากเลย พอเราทาเนยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเราจะเอาโรยด้านบนเลยนะคะ ชอบหวานมากก็โรยเยอะหน่อย หวานน้อยก็ โรยเบาๆนะคะ ให้พอมีเกล็ดน้ำตาลเฉยๆอะนะ พอเราโรยน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าอบค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างพัดลม แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ มันต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ก็สังเกตได้จากสีของตัวพายชั้นของเรานะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันเลยค่ะ อบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพักเอาไว้ให้เขาอุ่นลง แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเสิร์ฟ หรือว่าเอาไปจัดเก็บใส่ภาชนะพวกกล่องหรือว่า โหลต่างๆนะคะ หรือว่าจะใส่ถุงก็ได้ อันนี้เดี๋ยวพักไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้พายกรอบเนยน้ำตาลไว้รับประทานแล้วนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครที่ชอบรับประทานเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าบางทีพายกรอบที่เขาขายกันอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วก็อาจจะได้ในปริมาณที่อาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเองเนี่ยเราซื้อแป้งพายสำเร็จรูปมานะ เราก็เอามาทำ อาจจะ เสียเวลาในการทำนิดหน่อยแต่รับรองเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบก็ลองเอามาทำรับประทานเองดูมันจะถูกกว่าซื้อแน่นอนเลยค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรง ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะติแนะนำหรือว่าอยากจะชม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เอา เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำเนี่ยมาพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ